ตามล่าหาไข่ ที่จอดรถโล่งมาก ร้านเล็กๆจะปิดตัวลงหมดเลย ยกเว้น ซูเปอร์มาร์เก็ต
เร็ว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 
ที่เปิดให้บริการ
เอาไปซื้อเฮาไข่ เอา มาขายบ่ได้ตัวสัน บ่มีเงินเจ้าทองมาขาย